สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับ วันนี้ลุงดำจะมาดู จั่นนะครับ หรือสุภาษิตคนโบราณว่าเสียติดจั่นนะครับ ตอนนี้เสียติดจั่นก็จะเป็นคน ทำหาหาดูได้ยากครับ เพราะคนทำ ก็ ไม่ค่อยทำแล้วครับ ก็คือแก่แล้วนะครับ นี่ครับ รูปร่างลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นกลวยโดยไม้ไผ่ลำเดียวยาวมาฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็มาฝั่งนี้นะครับนี่ นี่ครับภูมิปัญญาชาวบ้านของคนโบราณนะครับ นี่ครับ นี่ครับเสาขึ้นมาอย่างนี้ นี่นี่คำสุภาษิตว่าเสียติดจั่นนะครับ โดยถ่วงด้วยหินด้านนี้ถ่วงด้วยหินนะครับ นี่ นี่ครับถ่วงด้วยหินนะครับ พอเวลาปลามาติดมันก็จะ มันจะเห็นด้านในด้านนี้นะครับ นี่ด้านในนะครับ จะเห็นที่มีเชือกสีเขียวอยู่ด้านในฝั่งนี้นะครับ นี่สีเขียวเนี่ย ถ้าปลาเข้ามาติดเส้นในตัวนี้นะ สีเขียวฝั่งนี้ที่อยู่ สี่ห้าเส้นที่มัดตรงนี้ ไอ้ตัวนี้ก็จะหล่นลงมาอย่างเงี้ย ลงมานี่นะครับ ปลาก็ติดด้านในนะครับ ส่วนมากจะเป็นปลาตัวใหญ่ๆแรงเยอะๆนะครับ นี่นะครับ เสียติดจั่นทำยากนะครับภูมิปัญญาชาวบ้าน ถ้าเป็นไม้ จนเป็นไม้เป็นกองๆก็เรียกว่าลันครับคล้ายๆกัน นี่เขาเรียกจั่นทำด้วยไม้ไผ่ ฝีมือปานีตนะครับ หาดูได้ยากนะครับ ภูมิปัญญาของคนโบราณนะหาดูยากแล้ว ตอนนี้ลุงดำก็พามาดูนี่ครับ เวลาที่อีกตัวหนึ่งก็ทำ เหมือนกันนะครับ นี่ ใช้ไม้ไผ่ทำนะครับ เพราะไม้ไผ่อยู่น้ำก็จะทนทานนะ มีเชือก อย่างสมมุติว่าเราอาจจะมีอาหารล่อเหมือนกระลอนปะกระลอนน้ำนะจะมีอาหารล่อเข้าไปด้านในนะครับ ล่อไว้เหมือนขวด อาหารล่อเราวางไว้ตรงนั้น พอเสียเข้าไป พอปลาเข้าไปกินนะครับ ที่เขาเรียกว่าเสียติดจั่น พอเข้าไปกินแล้วก็สะดุดเชือกที่วางไว้สี่ห้าเส้นตรงเนี้ย ผมดำจะคิดให้ดูนะเนี่ยเชือกตรงนี้สี่ห้าเส้น โดนไม่ได้เพราะโดน ไลมันจะลดอยู่ตรงฝั่งนี้นะครับ ลดมันอยู่ฝั่งนี้ พอไปโดนปั๊บ กลไกตัวนี้ก็จะทำงานกระดกนะครับ พอกระดกตัวนี้ก็จะล่วงลงมาปล่อยตัวนี้นะครับ ที่เราถ่วงเหล็กไว้ถ่วงด้วยหินไว้เนี่ย ก้อนหินไว้ก็จะตก ตกมาก็จะขังปลาอยู่ในนั้นนะครับ ขังปลาอยู่ในนี้นะครับ ส่วนมากชุดนี้จะได้ปลาหลายๆตัว ส่วนมากจะเป็นตัวใหญ่ๆนะครับ จะวางไว้สำหรับแม่น้ำหรือ คันบ่อที่ปลาเยอะๆนะครับ นะครับ นะครับหาดูได้ยากครับ ส่วนมากที่ลุงเขานำมานี่ก็นำมาจาก จังหวัดตากนะครับ ภูมิปัญญา จะหาซื้อได้เลยจังหวัดตากยังจะมีเยอะนะครับ ลุงดำก็พามาดูครับนี่ ด้านนี้นะครับ แต่การทำงานของมัน พอเวลาปลามา แล้วตัวนี้สั่นนะครับตอนนี้สั่นไอ้ตัวนี้ก็จะลงมาแล้วครับตัวอย่างสมมุติว่าปลามันชนเชือกตรงเนี้ยหล่นมาตัวนี้ก็หล่นแป๊บ หล่นมาไอ้ตัวนี้ก็หล่นลงมาเงี้ยอันนะครับตกมาอย่างนี้ อันนี้กิ้งมาครับปลาก็จะติดอยู่ในนี้นะครับ นี่ครับ ที่คำสุภาษิตว่าเสียติดจั่นตัวนี้แหละครับ หาดูได้ยาก เริ่มจะสูญหายแล้วครับ ตอนนี้ก็จะมีเหล็กหรือลวดเหล็ก เข้ามาแทนที่นะครับ นี่ครับแต่ภูมิปัญญาตัวนี้ก็จะเริ่มหายสูญหายไป เพราะคน ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ แก่แล้วก็จะไม่ทำแล้วนะครับ นี่ก็ นี่นะครับ นะครับหาดูได้ยากนะครับนี่ นะครับ หาดูได้ยาก ควรอนุรักษ์ของศิลปะของคนโบราณไว้นะครับ นี่ เสียติดจันเลยครับนี่จันโบราณนะครับ จันโบราณนะครับลุงดำก็พามาดูอธิบาย หรือใคร อยากรู้หรือ อยากทำเป็นอะไรเดี๋ยวลุงดำจะบอก อ่าลุงให้สอนให้นะครับ ครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับจากลุงดำครับ